สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้าน ชาแนล นะคะวันนี้ ผัดข้าวกินยามเที่ยงนะเตรียมกระเทียม เหลืองแล้วนะคะใส่ไข่ลงไป อืม ผัดข้าวใส่ ไข่เลย ข้าวสวยนะ เราไปเก็บคะน้าที่เราปลูกไว้นะคะหลังบ้านป้าอ้วนเลย ข้าวผัดไข่ใส่ ซีอิ๊วขาว เมื่อเช้ากินข้าวต้ม ผงปรุงรส น้ำตาล ใส่ซีอิ๊วขาวไปอีกนิดนึง แทนน้ำปลานะ นี่นะ แล้วก็ใส่แค่นี้แล้วก็กินได้แล้ว ผักที่เราเก็บมา คะน้า นี่นะคะ ใส่ลงไปเลยนี่นะคะตีเห็นไหม คะน้าข้าวผัด เคยเห็นเคยกินราดหน้าไหม คะน้ายอดผักอ่ะเขาเอาต้นเล็กๆแบบนี้นะ เขาก็ กินกันทั้ง ทั้งต้นแบบนี้นะคะ ผัดข้าวยอดคะน้านะ เคยกินไหมคะพี่ ผัดข้าวยอดคะน้า ยอดผัก สุกแล้วนะคะพี่ นี่ ผัดข้าวยอดผักคะน้านะคะ เป็นไงคะพี่ อ่า นี่นะ ผัดข้าวยอดคะน้านะ ปลูกเองกินเองนะแล้วก็เอามาผัดเองนะคะ นี่นะคะ ไปเดี๋ยวเราไปกินข้าวด้วยกันนะคะ มา
หลังจากเราผัดข้าวเสร็จแล้วนะคะตีจ๋า
ผัดข้าวเสร็จ ล้างจานต่อ
เราก็มาล้างถ้วยล้างจาน อ่ากันนะคะป้าที่บ้านก็กินข้าวเรียบร้อยแล้วนะคะ กินข้าวผัดยอด คะน้านะคะก็สุดแซ่บนะคะกินอิ่มก็มาล้างถ้วยล้างจานเป็นปกตินะคะ เอฟ ซี เนาะ กินทำเสร็จเราก็ต้องล้างเก็บกวาดล้างนะคะใครทำต่อจากเราก็จะได้มาทำต่อแบบ จะได้ไม่อ่า ไร้กังวลนะคะเราทำสะอาดเสร็จแล้วเขาก็มาทำต่อได้แบบสบายใจเลยค่ะ เอฟ ซี นะคะเราก็จะล้างถ้วยล้างจาน เสร็จแล้วเราก็จะไปทำงานด้านหน้าต่อนะคะ เอฟ ซี จ๋านี่นะคะกองทัพต้องเดินด้วยท้อง กินแล้วก็ต้องล้างนะคะ เอฟ ซี เนาะช่วยกันร่วมด้วยช่วยกันนะคะ
ข้าวเสร็จนะคะ
อ่ะไปดูนะคะป้าที่บ้านจะล้างจานเสร็จ แล้วก็ป้าที่บ้านจะไปทำงานต่อด้านนอกนะคะคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะ ดูให้จบคลิปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ล้างถ้วยล้างจาน จบแล้วนะคะประมาณนี้นะคะ ผัดข้าวกินข้าวอิ่ม ล้างถ้วยล้างจานแล้วนะคะคลิปนี้ก็สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ